Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่ช่องออมเล็ต Kids Club นะคะ วันนี้ออมเล็ตจะไปทำฟัน
มันมีฟันส่วนหนึ่งของออมเล็ตนะ ไหนออมเล็ตขอดูหน่อย นี่
เนี่ยตรงนี้นะคะ
นี่ คือนี่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่
นี่
นี่ ฟันออมเล็ตนะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะ คือข้างในอ่ะมันหลุดออกมาแล้วใช่ไหมออมเล็ต หลุดออกหมดทุกซี่ แต่ออมเล็ตเขาบอกว่าฟันเนี้ยของเขาอะไหนอะ เนี่ย เป็นฟันน้ำนม แม่อุ๊ก็ว่ามันเป็นฟันน้ำนมนะ เพราะมันซี่มันเล็กมากเลยอะทุกคนดู
แต่แรก นึกว่าฟันแท้
ก็ออมเล็ตฟันเขาโยกใช่ไหมออมเล็ต
ออมเล็ตโยกไปหลายวันวันหนึ่ง แม่จำได้ไหมประมาณเดือนหนึ่งออมเล็ตโยกไป3 ซี่อ่ะ
ใช่ ฟันกงฟันกรามหลุดหมดเลยนะออมเล็ตทำเองหมดเลยนะ
งานนี้ก็เพิ่งหลุดไป
เพิ่งหลุดไปเมื่อวันก่อน แต่ซี่เนี้ย เราไม่แน่ใจมันเป็นฟันแท้หรือฟันน้ำนมใช่ไหมออมเล็ตเราก็เลยไม่กล้าโยก จริงๆออมเล็ตโยกไปแล้วหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้มีนัดหาหมอพอดี เราจะไปถามหมอกันนะคะ ว่าฟันแท้หรือว่าฟันน้ำนมออมเล็ตว่าฟันแท้หรือฟันน้ำนม
น้ำนม
แม่ก็ว่าฟันน้ำนม แล้วถ้ากลับมาออมเล็ตจะถอนเลยไหม
ถอนตอนดึกเอาไม่ชอบถอนตอนดึกตอนดึกมันถอนง่ายกว่า
ทำไมอ่ะมันเพลินดี
แบบพอนอนไม่หลับก็ถอน
ไปโอเค วันนี้เราจะไปกัน2คนนะ เพราะว่าน้องเฌอเบ็ททำไมคะ
หลับ
หลับอยู่นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ5 โมงกว่าแล้วนะ ส่วนเฌอเบ็ทนอนอยู่เลย ก็เลยให้พ่อเอ็มนั่งเฝ้าเฌอเบ็ทนะ เราจะไปกัน2คน โอเค ไปขึ้นรถ บาย เจอกันที่คลินิกนะคะว่าค่ะ
ตอนนี้เราถึงที่ทำฟันแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันว่าฟันอันเนี้ยจะเป็นฟันนมเอ้ย ฟันน้ำนมหรือฟันแท้มาดูกัน
โอเค ไปค่ะ อ๋อ
ถามว่าอะไรคะ
ฟันนี้น้ำนมหรือฟันแท้
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวหมอดูให้ จำไม่ได้ใช่ไหมคะว่าซี่ไหนหลุดไปมั่ง
ไม่กล้าถอนเลยค่ะ
อื มเอากระจกดูด้วยกันสิ เป็นสาวเร็วมาก แป๊บเดียวยืดสูงจะเท่าคุณแม่แล้วเนี่ย อากว้างนะคะ อากว้างเลย
อ่ะกว้างลง
ขอบคุณค่ะโอเคฟันล่างฟันแท้หมดแล้วนะคะ ส่วนอันบนนี่ยังน้ำนมอยู่นะลูกมันโยกใช่ไหม
อ้าวถอนได้
ออกไหม
หนูจะถอนเองหรือว่าให้คุณหมอถอน
<laughs> ถอนเองได้ยังไม่มีตัวฟันแท้ขึ้นมาซ้อนก็รอหลุดเองได้นะคะคุณแม่
เอง คือ
เอ้ยอากว้างนิดนึง
เรียบร้อยแล้วออมเล็ต
อ่า
สบายแล้วนะ
ถ้าอยากจัดใหม่ก็ ไปดูว่าจะเอา Invisalign แบบใสหรือจะติดเหล็กเนาะ
เสร็จเรียบร้อยยัง ไปเท่าไหร่ จ่ายตังค์มาด้วยนะ ไป
กี่บาท
เธอจะจ่ายมาม่าเหรอ
ไม่แพง เรื่องฟูอะไรยังเป็ดเลย
<laughs> ทำไมเธอต้องทำฟรีหรือไง ไปสวัสดีคุณหมอด้วยค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ
ไปส่งเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่ อ่ะ
ใช้รองเท้าค่ะ
เอารองเท้าออก แม่อุวัดไปแล้ว นี่ สูง154นะคะไป ทำไมจะต้อง วัดทุกครั้งเลยที่มา ไปเร็ว ไปค่ะ สวัสดีค่ะให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ ทำดีๆค่ะ เสียดายน้องเฌอเบ็ทไม่มา
มันไม่ได้เอา
ต้องมาอีกตั้งรอบหนึ่งแน่ เป็นอะไรออมเล็ต
ไหน
วันนี้ทำอะไรบ้างคะ
เคลือบฟลูออไรด์แล้วก็
ทำอะไรอีก
ค่าบริการเครื่องมือก่อสร้าง
เดี๋ยว ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
เคลือบฟลูออไรด์
ไหนดูดิ วันนี้ไม่ต้องแปรงฟันสบายไหม คุณหมอบอกว่าไม่ต้องแปรงฟัน ดีไหม แล้วห้ามกินน้ำห้ามกินข้าว
ชั่วโมงครึ่งหญิง
เธอทนได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
ทนได้ไหม เอาดีๆทนได้ไหมดูออมเล็ตดี
ทนได้
ออมเล็ตโตแล้วนะออมเล็ตนะไม่ใช่เด็กนะ ไปยังกลับบ้านยังคิดถึงน้องยัง คิดถึงน้องไหม
เดี๋ยวก็ต้องเจอ
คิดถึงไหมอะ
อยู่
คิดถึงป๊าคิดถึงน้องไหมเวลามาแบบเนี้ย
ถึงทุกคนเลย
ไปนะคะอ่ะไปคลิปให้หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
ออมเล็ต
ออมเล
คิดขับนะคะสรุปฟันอะไรคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ค่ะด้วย ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมแล้วคืนนี้ออมเล็ตจะไปจัดการ กับฟันไหมนี่ทุกคนดูฟันออมเล็ตหลุดหมดทุกซี่หรือยัง
ใช่ นะ
ฟันหลุดหมดทุกซี่ยัง
อันนี้เหลืออีกซี่เดียว
คือฟันอันนี้คือฟันน้ำนม
ใช่เอา
เราน่าจะถอนไปเนาะวันนั้นอะ
ไปถอดเดี๋ยวแม่เอาถอดให้เอาไปประมาณกี่ซี่นะ3 2 3ซี่ใช่ไหม
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
แล้วออมเล็ตถอนเองเยอะไหมอย่าไปดึงมันค่ะอย่าไปดึง
เยอะเยอะมากเลยด้วย
อย่าเอามือออกไปค่ะ
เยอะมากเลยด้วย
เดี๋ยว ฝุ่นเข้าเล็บ
เยอะมาก
จริงเหรอ
เยอะ <laughs>
แล้วฟันตอนนี้ออมเล็ตนะ เรียงเรียบร้อยแล้วฟันเหยินด้วยวันนี้ทำอะไรเคลือบฟลูออไรด์อย่างเดียวใช่ไหมคะ เคลือบฟลูออไรด์อย่างเดียวนะแล้วก็วันนี้ไม่ต้องแปรงฟันสบายแล้ว วันนี้แล้วหมอชมว่าอะไรคะ ฟันทำไมคะ ฟันสะอาดไม่มีอะไรเลยนะ
ฟันเก ฟันเก
ไม่ฟันผุ
<laughs>
ไม่มีขี้ฟันแปรงฟันสะอาดบ้าง สะอาดมากเพราะอะไรไหนบอกเพื่อนนี้เอามือออกมาค่ะ
เพราะว่าแม่อุบัง
แม่อูบังคับตลอดเวลานั่งจี้ตลอดเวลาเช้าเย็นใช่ปะ
<laughs>
นานนานทีแม่อูจะแบบ
แบบเวลารีบอะ
ก็จะให้ไปอาบน้ำเองทำอะไรเอง
แล้วเวลาเอาไปแปรง
เสร็จไวไหม
ไป
อย่าทำนะ
ประมาณ3 นาที